จากนี้ไป จงใช้ชีวิตให้เรียบง่าย ไม่ต้องไปสร้างความยุ่งยากให้กับตัวเอง หรือจิตวิญญาณของตัวเอง ดูแลจิตวิญญาณภายในตัวเองให้ดี ไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนคนอื่น หรือสิ่งภายนอก ทำให้จิตใจสบาย ปล่อยทุกสิ่งให้เป็นไปอย่างที่ควรจะเป็น ไม่ต้องไปบังคับ ไม่ต้องไปฝืน ไหลโฟลว์ไปตามกระแสน้ำ อ่อนโยน ดั่งสายลมที่แผ่วเบา เข้มแข็ง ดั่งพายุโหม ถอดถอนตัวเองออกจากความกลัวทั้งหลาย ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงใคร คาดหวังจากใคร หน้าที่ของเธอคือ รับผิดชอบดูแลตัวเองให้ดี ดูแลจิตวิญญาณให้ดี อย่าละเลยหน้าที่นี้ จิตวิญญาณภายในหัวใจของเธอ เป็นสิ่งที่เธอ ต้องกลับเข้ามาเยียวยาเข้ามารักษาด้วยตัวเธอเอง ไม่มีใครทำแทนเธอได้ จงเป็นผู้ตื่นขึ้นอยู่เหนือสภาวะอารมณ์ทั้งหลาย รู้เป้าหมายการเกิดมาของตนให้ชัด หาตัวเองให้เจอ ว่าดวงวิญญาณของเราต้องการอะไรในการเกิดมาครั้งนี้จริงๆ เธอจะได้ไม่เหลวไหล หรือเดินทางไปผิดทาง และหลงวกวนเสียเวลากับความทุกข์ ความเศร้าหมองนานๆ หากจะว่าไปชีวิตหนึ่งของมนุษย์คงไม่ได้ยาวนานอะไร วันคืนล่วงไปช่างไวเหลือเกิน วันนี้เวลาผ่านไปอีกวัน สำรวจตัวเองกันหน่อย เรายังจมอยู่กับความทุกข์ ความเศร้าทั้งหลายอยู่หรือเปล่า เรายังใช้ชีวิตเพลินไปกับสีแสง ความสนุกสนาน เพียงชั่วคราวหรือไม่ เรายังใช้ชีวิตแบบประมาท ราวกับว่าเราจะไม่มีวันตายหรือไม่ เรายังใช้ชีวิตที่สะสมอารมณ์ลบทั้งหลาย ทั้งความโกรธเกลียดชัง น้อยใจ เครียด อิจฉาริษยา เห็นแก่ตัวหรือไม่ พูดจาทำร้ายคนอื่นอยู่หรือไม่ เราทำร้ายผู้อื่นมากเท่าไหร่ คือเราทำร้ายตัวเองมากเท่านั้น เรายังฝากความสุขเราไว้กับผู้อื่นหรือไม่ ถึงเวลาหรือยัง ที่เราจะกลับมาดูแลรักษาและรับผิดชอบจิตวิญญาณของตัวเอง ไม่มีอะไรดีไปกว่าการให้อภัยตัวเอง กับทุกคน กับทุกเรื่อง ทุกเหตุการณ์บนโลกใบนี้ คิดเสียว่าทุกเรื่องทำให้เราได้มีโอกาสในการกลับเข้ามาดูแลรักษาหัวใจของตัวเอง ชีวิตของเราเราเป็นผู้เลือกได้ เราเลือกเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับเราไม่ได้ แต่เราเลือกกระทำที่จะตอบสนองต่อเหตุการณ์เหล่านั้นได้ การกระทำปัจจุบันของเราสามารถเปลี่ยนแปลง แก้ไขทุกอย่างให้ดีขึ้นได้ อย่าเอาความทุกข์ของเราไปโยนให้คนอื่น ต้องรับผิดชอบ อย่าโทษคนอื่น ไม่ยากเกินไปที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทุกอย่างเกิดขึ้นที่ใจ ดับลงที่ใจของเราทั้งหลายนั่นเอง ถอนความยึดมั่นถือมั่น การตั้งเอากับเรื่องราวทั้งหลายในโลก ออกไปจากจิตใจ ประกาศกับตัวเอง พูดกับตัวเองว่า ขอถอดถอนสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย อารมณ์ลบทั้งหลาย ออกจากจิตใจและดวงวิญญาณของฉัน ถอนทุกๆความคาดหวัง ทุกๆอารมณ์ของความยึดติด ความเศร้าทั้งหลาย ฉันขอถอดถอนออกจากตัวฉัน ฉันขอเป็นนายอยู่เหนืออารมณ์ทั้งปวง ขอกลับเข้าไปสู่จิตอิสระเดิมแท้ ทำใจให้เป็นเหมือนเด็กน้อยที่บริสุทธิ์ เด็กที่ไม่เคยคาดหวังอะไร มีอะไรหยิบยื่นให้ก็เล่นอย่างสนุก หิวก็กิน เจ็บก็ร้อง สนุกก็เต้น ไม่ต้องเก็บกดอารมณ์ใด ไม่ต้องซ่อนตัวเองไว้ หัวเราะให้มากขึ้น ใส่ความสนุกสนานสดชื่น เบิกบานให้กับจิต ถ้าเราทำบ่อยๆ เราก็จะสามารถเปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนความเคยชินใหม่ และเป็นคนใหม่ได้ เป็นคนใหม่ที่สนุกสนานร่าเริง ไม่ต้องจริงจังกับอะไร เข้าใจชีวิตว่าเป็นแค่เกม และทางผ่านที่ไม่มีอะไรต้องยึดถือ ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติ แค่นี้เราก็จะพบความสุขที่แสนเรียบง่ายด้วยตัวเอง อย่าผลักภาระ ความหมองเศร้าของเราไปให้ผู้อื่น โดยการโทษคนอื่น ว่าเป็นคนที่ทำเรา อย่าผลักภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ กิจการงานต่างๆให้กับผู้อื่น จงรับผิดชอบชีวิตตัวเอง พัฒนาตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองสร้างคนใหม่ สร้างอนาคตใหม่ วาดภาพตัวเองเป็นคนใหม่ จินตนาการเห็นตัวเอง เป็นคนใหม่ที่มีความสุข สนุกสนานให้ได้ด้วยตัวเอง อันนี้เป็นหน้าที่ของเธอที่เธอต้องรับผิดชอบ ทำมันมาด้วยตัวเอง ด้วยรัก